ไปไปว่าซั่น ตื่นบ่ ตื่นบ่ โอ้ ตัวนี้คือใหญ่ๆค่ะตัวนี้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ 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 โอ้ ใหญ่ใหญ่ โอ้กินใบอันนะ กินดอกอันกินใบอัน ดอกอัญชันโอ้ บำรุงสมองแล้วเนาะสมองดีแล้วเนาะ กินดอกอัญชันนี่บำรุงสมองเด้ โอ้ได้ลูกบ่จ้าสวัสดีจ้า ได้ลูกเนาะนะ
ครับมันได้รู้มันอยากไปยาก
มันจะไปยาก
มัน
อ้าวเมื่อวานนี่อันเห็นอยู่นะคะโอ้โอ้เออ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  ไปยาก มันเป็นห่วงลูก โอ้มาแห่งเฮาคนบัดนี้ มาแห่งเฮาติ โอ้พันหยังคือสูงแท้
คุณพ่อเรา
เพิ่นใส่หยัง ใบมะขาม สีใบมะขามสีหมากมะขาม สีเปลือกมะขามเนาะ สีเปลือกมะขาม
กินของเพิ่นไหน
โอ้เพียงท้องแม่เลย เออ เพียงท้องแม่เลย สีเปลือกมะขาม ควายเอาลงไปทงแล้วว่าซั่น เอาไปอาบน้ำละไปแช่น้ำละ เพราะเพิ่นยายอัน หญ้าไว้ให้ควายเนาะ ยาย เฟืองนาปรัง เฟืองเกี่ยวข้าว เอาไว้ให้ ให้ควาย โอ้ ตะเวนคืออัน สิลงแล้ว มันออกจากมืดๆแล้วตะเวนลง ยามนี้มันจะลงเร็วน่ะยามหนาว ตะเวนยามหนาวมันจะลับฟ้าเร็ว มื้อนี้มาอันมาเบิ่งควาย หากบ่ได้ลงไปทง มาแต่ธุระ ไกลก็เลยบ่ได้ไป ยามมื้อแลงก็บ่ได้ลงไปเบิ่งทงเบิ่ง เบิ่งท่าเบิ่งน้ำเบิ่งทงเบิ่งท่า ถ้ามีหยังผิดตกบกพร่องก็ขออภัยเด้อจ้ะ ผิดตกขออภัยผิดใจขอโทษอย่าโกรธกันนะคะ อันใดที่บ่ถูกใจก็ขอโทษขอโพยเด้อค่ะ คนเฮาก็หลายร้อย หลายพันหลายหมื่นจิตใจนะคะ สิเฮ็ดให้ถูกจิตใจทุกคนเบิดโลกก็บ่ได้ก็บ่แม่น บนโลกใบนี้ก็มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนผ้านะ อันนี้ก็ถ้าบ่ถูกใจไผก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แต่จงเป็นตัวของตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุข ก็โอเคแล้วค่ะ โอ้โห มาเหรอ ควายมาแล้ว ควายมาแล้ว อือหือ มุนมาเลยเหรอ มาแล้ว มาแล้ว มุนมาแล้ว <laughs> เป็นอะไรเมื่อนี้ฝันหรือยัง เอาคือบ่ฝัน
กินแต่เหล้ารถ
เอาบ่ เอาระหว่างระหว่างกินน้ำแห้งแห้งนอนแห้งแห้งหลับ แห้งคักบ่แม่นบ่
เหล้าของมือหลายแล้วฮอดบ่ขาด
<laughs> โอ้ กินเหล้าแล้วนอนแล้วหลับติเขาบ่ฝันเลย อืม ไปอาบน้ำมาแล้ว มื้อนี้ พากันไปอาบน้ำมาละ เจ้าของควายกัน เฮฮาปาร์ตี้หลายติ นอนเฮาบ่ฝันติ
อืม
<laughs> เฮฮาปาร์ตี้ อันนี้ก็บ่ฝันเด้ มันสิออกตัวเก่าบ่ ตัวเก่าตัวใดฮะ
เมื่อคืนนี่เราบอกบ่ได้กินเมื่อคืนนี่
เออ บ่ได้กินก็บ่ฝันแม่นบ่
อืม มื้อนี้ก็กินแล้วไปเกี่ยวเขามัน
เกี่ยวข้าว
สองขวดก็เกี่ยวสามขวด
เออ มันขึ้นอยู่บ่ คือว่าราคามันสิขึ้น
โอ้
ยังบ่ขึ้นติ
เออ
โอ้โห มาหยังบาดนี้ พู้นน่ะ เอาเอาไปย่อข้าวขึ้นเล้าได้บาดนี้ว่าซั่น ข้าวขึ้นเล้าว่าซั่น ผู้ใดมาเอิ้นล่ะ ทีมงานมาเอิ้นกันล่ะผู้ใด เอาข้าวขึ้นเล้าว่าซั่น ไปเฮฮาปาร์ตี้อีกแล้วบาดนี้ติ <laughs> ใบคูณก็บ่อึดแล้วเนาะ ใบคูณใบยมก็บ่อึดแล้วข้าวขึ้นเล้า ใบคูณใบยมใบยอเลย ใบยอใบคูณใบยมแล้วขึ้นข้าวขึ้นเล้า ข้าวขึ้นเล้า เฮฮาปาร์ตี้ตลอดเฮาบ่ได้ฝันว่าซั่น เอ้า ลางคนผัด เมาผัดฝันเนาะลางคนผัดบ่ฝัน มันหลายตัวหลายมันกินหญ้าน้อย มันก็เลยผอมๆดิ อ้วนแต่ตัวที่มีลูก ที่โตมีลูกมีท้องอ้วน อ้วนอ้วน เอ้า ตัวน้อยนั่นแต่มื้อใดอะนะ ฮะ ตัวน้อยอันนี้มื้อใดอันนี้คือใหม่ๆนะตัวแล่นๆนี่ ได้มื้อใด คือแล่นเซินได้พุ่นน่ะ ผู้ใดแม่เพิ่นก็ได้หัวหัวว่าซั่น อืม เอ้าได้มื้อใดคือใหม่ๆอันนี้ ฮะแล่นกระยกกระยกอยู่พุ่นเด้ พุ่นน่ะ เอามาอยู่บ่ได้เซาเลยพุ่นน่ะ อา มันหาวเด้ควายน้อยเนาะ ควายน้อยมันหาว อ้อมขี้เหล็ก เอาดอกมันไปอันอ้อมก็แซ่บคือกัน เอาดอกมันกับยอดมันไปอ้อมมันก็แซ่บคือกันได้ขี้เหล็กค่ะ เออ เอาดอกมันไปอ้อม เออ เจ๊ เอาดอกมันไปอ้อมก็แซ่บคือกัน คือผักขะย่าเลยเอาดอกมันน่ะเอาไปดอกมันไปกินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บคือกัน บ่มีใบมันก็ดี บ่มียอดก็ดีผักขะย่าเอาดอกมัน ผักขี้เหล็กก็เอาดอกมันไปไปแกงใส่อันหนังเค็มก็แซ่บคือกันไปอ้อม ได้ไหมที่ควายน้อยตัวนี้
แล้วอยู่ไปเอาเขาขึ้นเล่าเหรอ
ฮะ
เอาเขาขึ้นเล่าให้ลูกนี่กันได้อ่านแล้วอยู่บ้าน
เป็นหยัง
มันข่อยมามันก็บ่
เข้าขึ้นเล้าติ
ก็สิเป็นข่อย
เอาเข้าขึ้นเล้าว่าซั่นอันกอกแล้วเรียบร้อยแล้วซั่นข้อยเห็นอยู่เพิ่นอันเพิ่นพากันไปเอาข้าวหะ เพิ่นพากันไปอัน มาหาเพิ่นคือแวะหันข่อยว่าอยู่แล้วเพิ่นมากอกข้าวเนาะ เพิ่นแวะเข้าไปหานาหมู่พวกเพิ่น
โอ้ยเขาก็ไปเมาอีกแล้วเมาของเจ้าของ
<laughs>
ใครข่อยบ่มาซะ
คันเจ้าบ่มาแล้วก็บ่ไปแล้วติ
เออ มันมีผู้ปลูกคนมันก็บ่ไป
บัดนี้เจ้ามาแล้วก็ไปแล้วติ
ข่อยมาเก็บขี้เหล็กเคย บ่ได้มาเลี้ยงนี่อยู่เครื่องนึง ว่าเทวดาโพดกูแล้วพ่อยว่ะ อีเพิ่นอัน ล่างเบิ่งเลขมันดูพ่อยถูถูถูเบิ่งเลขมันสามเจ็ดบ่ซื้ออีกบัดนี้
ในเงินเหรียญสิบอะนะ
เงินเหรียญสิบแต่พศสามสิบเจ็ด มันบ่เห็นหงเลขแล้วมันฝังดินโดนหลายค่ะ
เออ
ฝังเครื่องนึงขอยไปงัดขึ้นมา จังไดจะไปเหลียวเห็นแข้งเหยียบแข้งอยู่ที่ดินเครื่องนึง พอละงัดขึ้นมาอีพ่อยถูเบิ่งพ่อยพศสามเจ็ดแม่โอ้เทวดาบอกเลขกูว่าซั่น
ติ สามเจ็ด เออ
เพิ่นเว้าอยู่เด้
เออ
เทวดาบอกลูกกูแล้วว่าซั่น
สามเจ็ดหัน
มันแล้วเราบ่ซื้อได้ป่ะเฮ้ยจะแม่นปึกขนาด
สามเจ็ดอะนะ
เออ
อืม
เงินเหรียญสิบได้สามเจ็ดจับกบก็ไปตีเจ็ด
เออ จับกบ จับกบกับ
ไปไปตีเก้าเจ็ด
จับเจ็ดอยู่แล้วกบสามตัวเนาะ
เออ
ซื้อหกประตูหั่นนะ จับกบกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามตัวกับ
อุ้ย มัน คือบ่นับ คือบ่นับมือเจ้าของแน่มันหาเนาะมือหานิ้วกำ
สามเจ็ดเจ็ดสาม เก้าห้าห้าเก้าถึงทั้งล่างทั้งบนนะหัน จับกบหัน หันจับกบหัน
บาดหามือ
ตีใส่หกประตู
บาดหามือเจ้าของคือบ่นับแน่หานี่
เออ
ว่าว่าซื้ออีกแบบปึกปานนี่ปะ
มันนี่เรายังบ่ฝันเลยติ
โอ้มันยังยัง
อันเมื่อกี้นี่หันบ่ได้เบิ่งอันปฏิทินหั่นนะ ปฏิทินหั่นนะอันงวดใดเฮาเบิ่งแล้วบ่เข้า
นี่เขาตัว
งวดใดบ่เบิ่งแล้วเข้าเมื่อกี้นี่เจ้าขึ้นเบิ่งมันออกมันออกหยัง
เขายัง
สามเจ็ด
เขาสามเจ็ดตี
สามเจ็ด
เขาปฏิทินตี
สามเจ็ดห้าเก้าเลยปฏิทินหั่น
ว่าได้สองเด้งเลย
บ่ได้เบิ่งเลยเด้อนี่
ก็
งวดนั้นข่อยเบิ่งมันบ่เข้าข่อยเลยบ่เบิ่งงวดเมื่อกี้นี่
เออมันนี่
มาเบิ่งหยังสามเจ็ดห้าเก้า
บัดออกแล้วไปบ้างสิบัดนี้
เออ
ตามบ่ออกคือ
ข่อยฮอดบ่อยากเว้าเลย
จังว่าบุญเขาเนาะบุญเงินเนาะได้ยากเนาะ
อันอันผู้หนึ่งเราถืออันถือหนึ่งเจ็ดหนึ่งหันละเราไปเบิ่งอันในปฏิทินเราถือสี่เจ็ดห้านะ เราเบิ่งในปฏิทินแล้วบ่หัน เราถือรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
เออ
อันนี้อันนี้ก็มาเบิ่งหันสามเจ็ดกับอัน
บัดนี้
ห้าเก้าฮะ
ข้อยก็ลืมบ่จิเลยมือเลขออกยามมื้อเช้าบ่ทันได้ออกดอกคนย่างบ่ทันเป็นคนได้เงินอีกได้บัดนี้ใบเศร้าเฮีย
เออ
ใบใหม่ๆดอกพับแหลบดีๆเลขท้ายมันนั่น แปดหกหรือหกแปดนี่แหละชื่อสองตัวเท่านั้นซุมนั้นลืมเข้า
เออ เออ
มือเลขออกหั่นได้อีกเงินเศร้าอยู่ผมตะเว้น เป็นหกแปด
บ่ อยู่โฮมตะเวน
แต่อยู่ผมตะเว้นเงินใบเศร้าเก็บได้มันสิออกกับบ่จัก
เอา ได้เงินเฮียตลอดบ่นะฮะ
ไม่ อันได้เงินสองร้อยสามเจ็ดบัดนี้มันได้ย้ำมือย้ำมือเช้าวันที่หนึ่งอันวันเหรียญสิบมันได้ก้อนนั่นอยู่ได้ก้อนมือออกอยู่
เออ เออ
มือออกแล้วได้ใบทราบหกแปด
หกแปด
หกแปดอยู่คมตะเวนมือเลขออก
อืมอันเงินเหรียญสิบมันว่าสามเจ็ด
เขาก็บ่ถือเลขหรอก เลยว่ากูเจ็บได้เงินจังสิกูบ่ถือหรอกพ่อแม่นอีหลีบ่ถืออีหลี
เออ
แต่ว่าเลขในเงินนั่นเป็นหกแปดมันสิออกงวดใหม่ก็บอกบ่ได้
หกแปดติ
ก็เขาเก็บได้เงินเลขไทยอันมันแหมบ่แม่นพศบ่ได้เบิ่งพศลืมเบิ่งมันใบเศร้าหกแปดเลข
เมื่อกี้นี่ข้อยเอ็ดสูตรเลขข้อยหาได้เก้าวันนี้ข้อยว่าจักเก้าหยังวันนี้เขาเจ้าบอกว่าว่าเก้าห้าห้าเก้าจ่ายเครื่องค่า
โอ้มันอันเนาะ
มันอันเราบ่ซื้อได้เก้าได้ตัวตัวเดียวได้เก้า
เพราะว่าเพราะว่าเขาสิยาแล้วเขาปึกปานนี่วะ
เออวันนี้งวดนี้เราได้สาม
อืม
เอ็ดเราได้สาม
วันนี้ก็สามไม่สามกับเจ็ดนี่มาแห้งมาบ่อยนะ
เพิ่นว่าเจ็ดทางกินกินเมื่อปีไปซื้อเจ็ดตั้งแต่เดือนมกรามานี่ได้เงินตลอดว่าซั่นเจ็ดหยังก็ดี
ผู้ใดบ่ถิ่มเจ็ดมันมาเจ็ดตลอด
เออไผทิมเจ็ดหันบ่ได้เงินถ้ามีเจ็ดหันได้กินซั่น
อืม
เอออันเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปด
มา
เจ็ดเก้า
ซื้อสองร้อย
เอามายังแต่เขายังบอกเหรอเจ็ดหนึ่งออกแล้วเจ็ดสองออกแล้วเจ็ดศูนย์ออกแล้วเจ็ดสามออกแล้วเจ็ดห้าออกแล้ว
เก้าเจ็ด เจ็ดเก้ากับเก้าเจ็ดแล้วมันกลับกันตัวใดตัวหนึ่ง
เจ็ดแปดก็ออกแล้วก็เจ็ดเก้า
บ่เจ็ดเก้ากับเก้าเจ็ดนี่มันกลับกันอยู่
เอายังอันยัง
เจ็ดเก้าพันออกมันออกเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้ามันออกมาฮะ
ยังว่านั่น
มันออกเจ็ดเก้าได้เลี้ยงล้างมาหัน
มันสิยังเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้า
ยังอยู่หันยังอยู่เจ็ดสี่กับเจ็ดหกยังบ่ออก
มันยัง มันยังอันตัวกลับมัน
อ๋อเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์จะฮอดเจ็ดเก้าหันยังอยู่เจ็ดสี่กับเจ็ดหกยังบ่ออก
เจ็ดสี่เขาก็ซื้อ
เออเขาอันไปแล้วเจ็ดสี่ฮะ
อันหก หกสี่เขาอันเขาก็ซื้อหกสามเขาก็ซื้อเก้าสามหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเขาซื้อสามหก
ว่าลักเจ็ดหันยังอยู่เจ็ดสี่กับเจ็ดหกนอกนั้นออกหมดออกให้เรียบเลยลักเจ็ดลักเจ็ดหมดปีว่าซั่น
เจ็ดสามเขาก็เป็นสองรอบเจ็ดสามเจ็ดสองออกสองเทื่อ
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองหันสองรอบแล้วได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหันก็คือกัน
สามแปดกับสองรอบเขาซื้อสอง
สามแปดแปดสามสามแปดอีก
ไปนั่ ไปนั่สองแปดมันก็ออกสามแปดสองเทื่อ
เออ
คือเบิ้งน้ำสองแปดสองเทื่อมันก็ออกสามแปดสองเทื่อไปหา
เออ
สองแปดแล้วมันเฮ็ดข่อย
งวดนั้นมันออกแปดสามเนาะงวดเมื่อกี้มันออกสามแปดเนาะ
เออ
วันนี้มันมาออกห้าเก้า
ข่อยนำมันมาอยู่แต่ว่าข่อยสองแปดนำก้นสองแปดบ่ทันจักเที่ย <laughs> มันออกสามแปดสองเที่ยก็ซื้อสองแปดสามเที่ยคือกัน
เออ <laughs>
แม่ นำบ่ทันเลย
นำบ่ทันเลยติ
คือว่ามันถึงบอดมาสองแปดบ่แม่นมันเป็นสามแปดอีก
งวดนี้เขาว่าเขาเด่นหกนะ หก
ข่อยสิเอาหกแปดเงินเศร้าข่อย
หกแปดติ
เงินเศร้าเลขท้ายมันหกแปดแต่ลืมเบิ่งพศมัน
เออ พศหะติ
มันข่อยใส่หรอก <laughs> เงินเหรียญสิบมันดำข่อยยังอยู่
เออ <laughs>
<laughs> มันใบใหม่ๆข่อยเอาไว้นำหมู่มันเลยลืมข้าวใส่
ว่าไม่ติให้
ว่าสิเก็บไว้อยู่เด้
เห็นฮะเห็นเฮียหาไม่ได้บ่
ไปเศร้าของใหม่อยู่
ติ
แต่ว่าเหรียญสิบมันเก่าแต่พศสามสิบเจ็ดจะพูดเบิ่ง
เออพศสามสิบเจ็ด
ไปฝังดินเครื่องเดียวไปเอามาถูเบิ่งหรือว่าสามเจ็ด
อืม
ถ้าข่อยซื้อข่อยก็ถูกเลยว่าเทวดาบอกเลขว่ากับลูก
ชื่อ แม่นหาแล้วเงินเห็นเงินเฮียเนาะ
โอ้ยบอกกับลูกมันเก่าปานนี่เพิ่นบอกเลขกูว่าสั่นมันเก่าคักหลายหั่นนะ
เออพศ สามเจ็ด
มันเก่าโดนคักเงินพศสามสิบเจ็ดเนี่ย
เออ
ว่าเดี๋ยวนี้พศเท่าใดแล้วมันมาจักปีแล้วเงินเหรียญน่ะมันฝังจักปีแล้วข่อยคือจังไดไปเห็นอยู่ใต้ห่มคอนั่น ก็บ่เห็นแล้วก็เป็นเหียละ
อืมเงินยาสีค่ะบ่
มันตกกระเป๋าเออเหรียญสิบไปเจ้าเจ้าเบิ่งมันเก่าคักหลาย
อืม
เหียละดิ ที่แม่นลูกข่อยเอาไปซื้อกินแล้วมันถูออกเหลี่ยมแน่แล้ว ไปตายจากหัวขนาดจังได๋จะไปเก็บได้
ให้โชคให้ลาภติ
เพิ่นเทวดาโปรดภายกูแล้วบ่เว้าเล่นแหม เว้าเล่นเว้าหัวแหมก็บ่ได้แหม เหียละเด้ปะเต็มเลย
ข้อยหักฝันอันว่ามีคนมีคนมาบอกข่อยหกหกหนึ่ง
โอ้
ปีกายนี้มันออกเลย
บ่เห็น บ่เห็นละเหียละปะเต็ม
หกหกหนึ่งฮะ
คนเทกระเป๋าดูหลายมันเหีย
วันนี้เพิ่นเด่นมาว่าหกหนึ่งหกสองห้าหนึ่งห้าสอง
โอ้ เหียอีหลีเว้ย เอาสิหามาอ้างตาบ่เห็นซ้ำ เหียกระเป๋า
สามเจ็ดฮะติ
กระเป๋ามันล่มหลายปีหลายมันเหียแล้วล่ะ อยู่ได้แต่สามเจ็ดเฮ้ย ฝันก็ฝันแม่นอยู่ตีบ่เป็น
อืม
จับกบเต็มมือ จับกบเต็มไม้เต็มมือ
จับจับกบสามตัว
กำเต็มมือนี่นะนี่นะจะเบิ่งดูนี่จะเลขจะตาดีเลขพ่อสอง
จับจับกบสามตัวจับ
กำเต็มมือ
กำเต็มมือก็สามเก้าเก้าสาม
สามตัวมันก็เป็นสามเจ็ดสามจับเจ็ดเจ็ดสาม
บัดนี้ก็อัน บัดนี้ก็อัน
เป็นหอดสองเด้ง
จับสามตัวก็สามเจ็ด
ไปสร้างหงใส่แล้วกี่ได้แต่หกแปด
คำว่าผู้เพิ่นแปลเป็นนี่เพิ่นถือได้นี่นะ
โอ้ยเขาผู้ซื้อเลขเป็น
สามเจ็ดเท่าไหร่พศนี่
สามเจ็ด
สองห้าสามเจ็ดสิบบาทนี่
เออ มันจนเลยบ่มีไผเห็นเนาะแต่ว่าเทวดาให้โชคข่อยเอาบ่ได้เป็น
โอ้ เพิ่นมาให้โชคเจ้าเท่าไหร่ เออ
ข่อยเลยจุดพอนิทาน
เออ
สองผัวเมียนั้นหาปลาขายทุกข์ยากหลาย
เออ
เมียไปขายแต่เฮือนเศรษฐี
เออ
บัดนี้เมียเลยหมกไก่เสียงไทย
เออ
นิทานหมกไก่เสียงไทยคันเจ้าให้เฮ็ดสองหมกให้เจ้าเลือกเขาจะได้หมกกระดูกเขาสิ ไปให้ปากัน เขาจะได้หมกเนื้อเขาสิอยู่นำเจ้าเขาได้หมกกระดูกเขาสิบ่อยู่นำเจ้า
เออ
ให้ผัวเลือก
เออ
ผัวเลยเลือกผัวเลยได้หมกกระดูกเขาทุกข์ย้อนเจ้าเขาสิปาเจ้า
เออ
เลยปาอีหลีบัดนี้
เออ
เมียปาไปโลด ไปเฮ็ดงานบ้านบัดนี้เฮ็ดงานบ้านอยู่เรือนเศรษฐี
เออ
เรือนเศรษฐีเลยตาย
โอ้
เศรษฐีเราเอาเฮ็ดเมีย
โอ้
ผัวเราไปหาปลาเราไปขายเรือนเศรษฐีคือเมียไปขายนั่นแหละ
เออ
ขายโดยที่ต้นผัวทุกข์ยากแล้วเราเอาถอดแหวนใส่คัดปั้นเขาห่อเขาให้ผัว
เออ
ผัวเลยขึ้นฮอดเมียอะไรไปหำฮ้อนอยู่ห่มไผ่แหวนเลยหลุดตกน้ำกับปั้นเขาน่ะปลาเลยกิน
อืม เออ
ปลาเลยกินปั้นเขาอันนั้นเอาปลามาขายให้เมียเมียเราไปคั่วปลาแล้วเห็น แล้วเห็นแหวนในท้องปลาเทวดาก็ซอยเจ้าบ่ได้ว่าซั่นว่าเมียบอกหั่นเอาใส่มือให้ปานนี้ยังบ่ได้ว่าซั่นเมียบอก
โอ้เออ เออ
เทวดาบัดฮ้อนได้บัดนี้เป็นหยังสิซอยบ่ได้เทวดาวะ
อืม เออ
บาดนี้เฮ็ดให้เงินไปห้อยไว้หน้าเฮือนมาแต่หาปลา
อืม
บัดนี้สิสมมุติเป็นคนตาบอดว่าซั่นมาฮอดให้เงินน่ะ
บ่
สมมุติเป็นคนตาบอดแล้วสิเฮ็ดหลังค่อมไปหาขอทานเออ
เทวดาบ่ เทวดา
เทวดาเอาเงินมาห้อยไว้หน้าเฮือนเป็นหยังสิซอยบ่ได้
เออ
เอาไหเงินไหคำมาห้อยไว้หน้าบ้านอัน เฒ่าหาปลาน่ะนะ
อืม
ว่าสิซอยลองเบิ่งก่อนนะว่าซั่น
อืม
เอาไหเงินมาห้อยไว้เซิงเซิงหน้าพอดีว่าเถอะ
อืม
บัดนี้มาฮอดเฮือนแล้วขึ้นหำฮ้อนนำเมียหลายรถ สิเฮ็ดหลังค่อมไปขอทาน
อืม
เฮ็ดตาบอดพร้อม
อืม
เฮ็ดตาบอดหลังค่อมเลยรอดให้เงินอันนั้นบ่ได้อีก
รอดตาบอดไปค่ะ
อันเฮ็ดตาบอดสิติเฮ็ดตาบอดสิไปขอทานเฮียน เฮียนเฮ็ดตาบอดสิไปขอทานทุกข์ยากหลาย เมียบ่ได้เป็นเมียเศรษฐีแล้ว เมียเขาตาย บัดนี้เมียเทวดาหลุดเฮ็ดให้เงินไปห้อยไว้เชิงทางเข้าบ้านเข้าเฮือนเฒ่าอันหาปาน
อืม
เพิ่นเลยเฮ็ดขี้ตีตาบอดสิไปเฮียนขอทาน เลยบ่เห็นให้เงินเพิ่นเฮ็ดขี้ตีตาบอด
เด้อ ก็คิดตาบอดแล้วบ่เห็นให้เงินอันที่ที่ห้อยไว้หา
เลยกลายเออเทวดาห้อยให้แล้วบ่เห็น อันเมียเราว่าเทวดาองค์ใดก็ซอยเจ้าบ่ได้คันใส่ปังใส่ตีนยังบ่ได้นะแหวน
โอ้เทวดาก็เลยหอนติ
เออเลยฮ้อนเลยเอาให้เงินมาห้อยใส่หน้าเฮือน ปัดยังมาเฮ็ดขี้ตีตาบอดสิไปขอทานอยู่เลยบ่ได้อีก
เออเทวดาองค์ใดก็ช่วยเจ้าบ่ได้
เออ
ยังว่าบุญมาวาสนาน่ะ
บุญวาสนาเพิ่นอีหลีเทวดาได้ว่าจั่งซี้บุญวาสนาไผมันเนาะซอยปานนี้ก็ยังบ่ได้อยู่
อาเออ เออ อืม
ห้อยไว้หน้าเฮือนเซิงหน้า
อืม
ปัดยังไปเฮ็ดขี้ตีตาบอดสิไปขอทานอยู่
เออ
โอ้ยเมียห่อแหวน แหวนนั่นเงินแหวนคำใส่ให้ไปขายนะ
เออ
ใส่ปั้นข้าวให้ยังไปหำฮ้อนเฮ็ดตกน้ำโอ้ยก็ว่ากินข้าวแล้วเห็นแหวนแล้วดีใจว่าเมียซอยสิเอาไปขายกับรวยแหละ
ให้ให้เอาไปขายเออโอ้ เออ
บ่เห็นนังว่าหำฮ้อนไหลก่อนเขาตกน้ำปลาเลยกิน
อืม
บัดนี้แหวนตัวนั้นก็ไปอยู่ในท้องปลาอันไปขายให้เมียพุ่น
เออก็ขึ้นไปหาเมียคือเก่า
เออขึ้นไปหาเมียคือเก่าบุญเมียเนาะ
อืม อืม
โอ้คนละคิดพ้อเนาะวะ
อืม
คันบุญวาสนาเฮาบ่มีนั่นซอยปานใดก็ยังบ่ได้นี่ล่ะคือข่อยนี่ก็เลยคิดตัวเพิ่นให้ปานนี้
อืมสาม สามเจ็ดค่ะ
เพิ่นให้ปานนี้ข่อยยังบ่
เงินเงินเหรียญสิบเห็นเงิน
เว้าบ่แม่นว่าสิว่า
เหรียญสิบเฮียพศสามเจ็ดติ
ว่าสิว่าเว้าว่าเทวดาเอาให้ยังยังบ่เอาน่ะเว้ากับลูกหรอก
เออ เออ
เว้าแล้วบ่ซื้อน่ะนะก็เลยคิดว่าเออเทวดาช่วยกูเลยยังบ่ได้อยู่เนาะกูเซาซื้อบัดนี้คิดในใจกูเซาซื้อดอก
เออ
ใส่มือใส่ตีนให้เลยนี่นะเห็นไปฝังดินเครื่องแล้วพ่อเคลียร์เบิ่งเลขมันดู
อืม
เพิ่นเอาไปเคลียร์เบิ่งจะว่ามันโดนซ้ำใดพศสามเจ็ดเงินเหรียญนี่เฮีย
อืม
มันจักปีมาแล้วบ่มีไผเห็น
สามเจ็ดเดี๋ยวนี้มันหกสี่เลยนะ
เออแต่ในหลวงเก่า
อืม
มันเฮียสามสิบปีแล้วเงินละเหรียญนี่หั่น
เออ
บ่มีไผเห็นนี่เพิ่นเอาให้ข่อยนี่
อืม
ข่อยสิเอาไว้นี่ข่อยสิไปไว้หอบอนข่อยสิบ่ใช้มันเถอะ
เนาะ แต่ข้าวพุ่นเนาะ เออ
ข่อยสิเก็บไว้มันเป็นของขลังเป็นขวัญถุง
อืม แม่นหั้นแหละ
เทวดาโปรดข่อยบัดนี้ข่อยสิลองซื้อแปดหกลองเบิ่งอันเจ็ดหกอันหกแปดอันที่ข่อยใบได้ใบเศร้าอยู่ห่มตะเวนยามมื้อเช้า
หกแปดติ
เออข่อยได้อยู่ห่มตะเวนเป็นหกแปดมันเป็นเลขอะเงินดอกมันเป็นเลขพศเลขหกเจ็ดตัวลำดับเงินเขาหั่น
อืมปลายมันหกแปด
เขาบ่ลืมจะเบิ่งซะพศเงินก็ใช้ไปแล้วบัดนี้
อืม
ซื้อของไปแล้วใบเศร้ามันใหม่เนาะ
พศพศฮะ
จักพศเท่าใดบ่ได้เบิ่ง
เออบ่แม่น
ลืมข้าว
บ่แม่นพศอันสามเจ็ดอีกคือเก่าบ่
บ่แม่นมันมันใหม่อยู่มันสิเป็นในหลวงใหม่
เก้าห้านี่บ่ เก้าห้า เก้าห้านี่บ่
เงินเศร้านั่นในหลวงใหม่จักพศเท่าใด
ห้าเก้านี่บ่ ห้าเก้านี่บ่
จักเนี่ยจักนังว่าใส่ไว้ไว้ไว้โพดได้สีไว้ทั้งข้างเขาลืมข้าวเขาไว้น้ำมูเขาเลยหลงใส่ไป
อืม
เขาเลยลืมเลขเขาจื้อได้แต่เลขท้ายมันหกแปด
อืม
จื้อเท่านั้นเลขพศบัดลืมเบิ่งเอาไว้น้ำมูบัดลืมข้าวบัดใส่
เนี่ย เออ
<laughs> ใส่ไปแล้วบุญบ่มีใส่ไปแล้วเพิ่นบอกเลขใส่ไปแล้ว
เราบ่ได้เบิ่งติ
จื้อได้หกแปดอย่างเดียวตัวท้ายมันโอ้ข่อยเอ้ยก็คือใจนิทานอันนั้นนะ <laughs> เทวดาก็ช่วยเจ้าบ่ได้เด้อเมียว่า
นิทานเทวดาก็ซอยเจ้าบ่ได้ติ
เออเมียก็จนปลากันปลาบ่ได้ผิดกันเด้
เออ
เย็ดตนผัวทุกข์หลายไปขายปลาจนเอาแหวนใส่ปั้นข้าวห่อให้ผัวเนาะ
อืม
เมียได้เป็นเมียเศรษฐีบุญเล่านะ
อืม
ไปเฮ็ดไปเป็นคนใส่เมียเศรษฐีแล้วตาย
เออ
เศรษฐีแล้วเอาเหล้ามาเฮ็ดเมียแล้วเรารวย
อืม อืม
ก็ไปขายปลาแล้วอีตนเอาแหวนเฮ็ดแหวนทองใส่อันปั้นข้าวให้ผัวผัวเราคือฮอดเมียหลายมานั่งถือปั้นข้าวถือไปถือมาตกน้ำปลากิน
อืม
บ่กินน่ะกินบ่ลงคือฮอดเมียหลายทำให้ทำฮ้อนหลายเฮ็ดปั้นข้าวตกน้ำ
อืม วันนี้อันแหวนเพิ่นอยู่ในเขานั้น
บุญเล่า แหวนอยู่ในปั้นเขาอย่างว่าเสียงผัวเสียงผัวเศรษฐีเอาใส่ปั้นเขาห่อให้ผัวเก่า
อืม อืม
ผัวเราคือฮ้อนทำฮ้อนปั้นข้าวตกน้ำ <laughs> ปลากินเสร็จกลับขึ้นไปหาเมียแหวนอัน
อืม ยังไปหา
บ่แม่นสิเว้าให้เทวดา
เอาปลาไปขาย
เออหาเป็ดแล้วขายปลาพอได้กินเหล้านะแล้วทุกข์ยากหลาย
เออ เออ
เนี่ยพาคนทุกข์คนยากแต่ว่าคนคนเมื่อล่ะ
เออ เมื่อแล้วเด้พู้นเด้
พาคนทุกข์คนยากคันเจ้าเลือกได้
ไหลเมื่อละ
ได้มกกระดูกข่อย
อืม
ข่อยสิหนี
อืม
มันจะได้มกเนื้อข่อยสิอยู่
เออ
เพราะว่าเขาทุกข์น้ำเจ้าคนมาเมียว่า
บัดนี้บัดนี้เราได้หมกอันกระดูกติ
ผัวเลยได้มกกระดูกเสียงท้ายให้ผัวเลือกมกไก่
โอ้
ผัวเลยเลือกได้หมกกระดูกก็เลยได้ปากัน
อืม อืม
เมียน่ะไปทำงานบ้านเศรษฐีเลย
อืม อ่ามีนิทานได้เพิ่นก็ดิ
เออนิทานอีหลีได
มีนิทานได้เพิ่นติ
เมียเลยซอยผัวบ่ได้แล้วว่าเทวดาองค์ใดก็ซอยบ่ได้ใส่มือป่านนี้ยังบ่ได้นะ
เออ เออ เทวดาองค์ไหนก็ซอยเจ้าบ่ได้ติ
<laughs> คน คนเลยคือใช้เจ้าของ
เออ ขนาดได้เงินเหรียญสิบอัน
ได้ในมือเหรียญสิบป่านนี้ก็
สามเจ็ด
เว้าก็สิคิดใส่ว่าโอ้เทวดาให้กูพ่อยเว้า
เออ
เว้าแล้วบ่บ่ซื่อนะ
อืม
โอ้เทวดาโปรดกูแล้ว
เทวดาโปรดอยู่หากบ่ได้ติ
เออกูทุกข์กูยากเลี้ยงควายเจ็บขาเจ็บแข้งเลยนะยองน้ำควายสินะยากเลย
เออ เมื่อเบิดละควายก็ดิ
มันจากเมื่อมันหอดยามมันหูจักเลย
ฮอดยามรู้จักเนาะไหลหมดละรถเนาะ
อืมแต่ละว่าคันนี้โต
เพราะมันสิมืดแล้วเด้
มันอยากน้ำนี่โต
มันสิมืดมันก็ไหลรถเมื่อผู้ใดโอ้นี่ตัวเล็กๆตัวเจี๊ยบเจี๊ยบ
คนสิเศร้า คนสิยาสื่อซะบ่บ่เป็น
ตัวเจี๊ยบเจี๊ยบ
คนสิยาซะดอก
เออ
เทวดาก็ช่วยบ่ได้
ถ้าได้เทวดาก็ซอยบ่ได้ติขนาดได้ก็ยังบ่ได้ซื้อติ
คือใส่นิทาน
อืม
เทวดาก็ช่วยบ่ได้
อือ
บุญไฟนะ
บุญติ บุญส่ำนี้บ่ติ
เทวดาก็ช่วยเขาบ่ได้ดอก
<laughs>
บ้าบ้าบ้าเทวดาบัดบ้าเสียไปหอย
บ้าติสิเอาไปห้อยใส่ติ
เอาไปหอยใส่หน้าผากมันก็น่าว่าซั่น
ไปซอยห้อยใส่หน้าผากก็ยังไอ้ขี้ตีตาบอดติ
สิไปขอทานอยากไร
โอ้
เฮ็ดขี้ตีตาบอดสิไปขอทาน
ก็คาดบ่ได้เนาะ
บุญแล้ว
คาดบ่ได้ บุญลาวคาดบ่ได้บ่ถูกเจ้าก็เลี้ยงควายเอาแหละเจ้าก็ดี ขายควายน้อยปีละห้าตัวก็พอแล้วเจ้าก็ดี เออ
มาแม่มาแม่อีแม่มาแม่
ไปเมื่อบัดนี้ คลิปนี้ก็ให้ชมพอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ อยู่ดีสบายค่ะ เฮงๆปังๆค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ไปใส่มาใส่ให้โชคดีเด้อค่ะ เด้อสำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า